สวัสดีครับผมตอนนี้ครับอยู่กับ ทีมงานทัตพลซาวด์ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับตอนนี้ก็ กำลังลงโครงสร้าง เวทีโดมครับตอนนี้ครับนี่ครับ นี่ก็กำลัง ประกอบทัดครับ เนี่ยส่วนต่อทัดก็เราก็จะใช้แบบ ยังใช้แบบน็อตขันอยู่ ยังใช้แบบน็อตขันกันอยู่ เป็นไงครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัด ศรีคลองทรายสุขารามครับ อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมนี่ครับ ตอนนี้ฟอร์เราก็ลงเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยก็กำลังลงโครงสร้างของโดมครับของนักดนตรีครับผมแล้วก็ระบบโครงสร้าง อ่าโครงตู้เครื่องเสียงครับ รถเครื่องเสียงแล้วก็มาแล้วครับ นี่รถฟอร์นี่รถเวทีครับ ไง เฮ้ยจะเอาจะเอาออกมากันหมดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาออกมาก็ได้มั้ง อันนี้เป็นตัวนั้นเหรอ นี่เป็นตัว ค้ำเสาแขวนตัวเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเวลานั้นเราเอาไว้ข้างหลังได้ ไม่ต้องเอามาไกลไม่ต้องเอามาไกลเอาไว้ไกลแถวรถเลยไม่ต้องมาไกล เพราะว่ารถเรามันไปไหนไม่ได้แล้วเดี๋ยวถอยมาแล้วก็เดินหน้าไปเหมือนเดิม ครับกำลังต่อประกอบทัดครับตอนนี้ครับ เอาน้ำแช่กันเลย เดี๋ยวเราก็ถึงได้เมื่อ สักพักหนึ่งนะครับก็กำลังจะลงโครงสร้างครับผม
เขายกกับไอ้ดาไปสิบชั่วโมงแล้วเนี่ยแต่มันจะเข้าร่องละ
ดูเหลี่ยมด้วยเด้อดูเหลี่ยมดูมุมด้วย นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไปแค่นี้ครับผมเดี๋ยวมาต่อกัน คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แต่ตอนนี้ใส่แล้ว